สวัสดีครับ ผมชิปเปอร์ ตอนนี้ผมทำงานเป็นสายลับให้กับรัฐบาลหน่วยที่ 1 โดยผมจะดูแลความปลอดภัยทุกประการ ในด้านสิ่งที่ผิดปกติ และวันนี้ผมได้รับสั่งการมาว่ามีคนหายสาบสูญในย่านปังเซอร์ทาวน์ และมีคนเคยได้ยินว่า ใครก็ตามที่เข้าไปเติมน้ำมันปั๊มแห่งหนึ่งในยามวิกาล จะถูกปีศาจลบหายไปตลอดกาล ผมที่เป็นผู้เชี่ยวชาญแรงกิ้งอันดับ2ของหน่วย จึงต้องรับหน้าที่นี้ ไม่ว่าผลจะเป็นหรือตาย ผมก็ต้องหยุดเรื่องบ้านี่ที่เกิดขึ้นให้ได้ 24 ชั่วโมง ปังเซอร์ทาวน์ ชั่วโมงที่ 1 ผมเดินทางเข้าเมืองมา และสิ่งที่จะหาก่อนอันดับแรกเลยก็คือที่พักนะครับ ระหว่างทางค่อนข้างเปี่ยว ทำผมรู้สึกเสียวสันหลังชอบกล และไม่นานผมขับรถมาเจอโรงแรมหนึ่งที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุมาก ผมเลยเลือกที่จะค้างคืนที่นี่ก่อน สวัสดีครับลุง พอจะมีห้องว่างเหลือไหมครับ
ไม่มีหรอกไอ้หนู
ผมขอร้องละครับลุง ได้โปรด
ก็ได้ก็ได้ ลุงมีเหลืออยู่ห้องหนึ่ง เอา400 บาทพอ
ผมรีบให้เงินลุงแกไป500 บาท ไม่ต้องทอน ลองมาคิดคิดดูแล้วเนี่ย แกคิดผมถูกมากๆเลยนะเนี่ย ผมคว้ากุญแจแล้วรีบขึ้นมาดูห้อง ลุงแกน่าจะบอกว่าห้อง 01 ไม่ผิดแน่ ผมไม่รีรอ รีบเข้าห้องไปนอนที่นอนนุ่มๆก่อนเลย จะว่าไปห้องก็ดูสะอาดสะอ้าน ทั้งใหญ่ คุ้มเกินราคา 400 ที่จ่ายไปมากๆเลยนะเนี่ย เฮ้ย มีเก้าอี้ด้วย ไปนั่งสักหน่อยดีกว่า เฮ้ย นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย ผมกลับไปดูอีกรอบ แต่ไม่พบอะไร สงสัยคงตาฝาดไปเองแหละมั้ง ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ล้างตัวให้สะอาด หลังจากนั้นผมก็เดินสำรวจรอบๆโรงแรมเพื่อหาเบาะแส เพื่อจะเจออะไรเข้า แต่ก็เป็นไปตามคาด ผมไม่พบเบาะแสอะไรเลย แต่ทว่าเมื่อผมกลับมาหน้าห้อง มีโน้ตอะไรบางอย่างวางไว้อยู่ แกจะต้องตาย ถ้าแกมายุ่งไม่เข้าเรื่อง ตาย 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 ผมที่ได้อ่านก็คิดว่า นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ใครมาแกล้งกันวะ ผมไม่สนใจอะไรแล้วก็ไปเข้านอน เช้าถัดไป ชั่วโมงที่ 6 ผมนอนไม่อิ่มเท่าไหร่ เพราะเมื่อคืนผมหลับตี 5นะ วันนี้ก่อนค่ำเห็นว่ามีสวนสนุกใกล้ๆบ้าน ผมเลยกะว่าจะออกไปดูสักหน่อย ถือโอกาสเล่นบ้างสักนิด บางทีทำงานมันก็เครียดเกินอะนะ ยิ่งทำงานแบบนี้ด้วย เอ้ย ที่นี่ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยแฮะ เฮ้ย นี่มันตู้ดูดวงนี่หว่า เอาสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ชีวิตแกจะมาถึงจุดจบเร็วๆนี้ โอ้ แค่ตู้ดูดวงของแบบนี้ใครจะไปเชื่อวะ ไปหาเล่นเครื่องเล่นสนุกสนุกดีกว่าเว้ย ชั่วโมงที่ 7เฮ้ย ลุงเป็นใครเนี่ย ต้องการอะไรครับ
ไอ้หนู เองสนใจทำงานปั๊มน้ำมันไหม เอาดิ ถ้าสนใจไปตามพิกัดนี้ แล้วก็เอาใบสมัครให้พี่พนักงานเลยนะ พนักงานประจำตอนนี้เหลือรอดแค่คนเดียว ถ้าแกสนใจ จงทำตามกฎ แล้วอย่าเชื่อใจพนักงานคนก่อนให้มากล่ะ
อะไรของลุงแกวะ ไม่เพี้ยนก็เออ อยู่ดีๆ มาชวนไปทำงานเฉยเลย กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย หนังสืออะไรมาวางไว้หลังรถเราวะเนี่ย เปิดอ่านดูสักหน่อยคงไม่มีใครว่าเราหรอกมั้ง ออกไปจากเมืองนี้ ขอร้องล่ะ แล้วก็อย่าไปทำงานบ้านั่นเด็ดขาด เมืองที่นี่กำลังจะสูญหายไปตลอดกาล มันจะล่อพวกเราทุกคนให้ไปที่นั่น แล้วก็จัดการพวกเราทีละคน ทีละคน มีไม่กี่คนที่รอดออกมา ถ้าทำถูกวิธี ทันทีที่ผมอ่านข้อความนี้จบ ผมรู้ได้เลยว่าผมต้องไปทำงานบ้านี่ แล้วก็จบเรื่องบ้านี่ซะ ผมจะตามทุกคนในองค์กรมาถล่มพวกมันให้เละไปเลย ชั่วโมงที่ 8พอกลับมาห้อง ผมก็ลองคิดแผนว่าจะรับมือยังไงดี ก่อนอื่นผมต้องเตรียมปืนและกระสุนให้พร้อม และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือวิทยุสื่อสาร เมื่อพร้อมแล้วผมก็ออกไปสมัครงานทันที เอ๊ะ ทางนี้มันแปลกๆแฮะ เหมือนเราเคยขับที่ไหนแต่ก็จำไม่ได้ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ชั่วโมงที่ 9 ที่นี่คงจะเป็นสถานที่เกิดเหตุ เอาล่ะ เราลองเข้าไปสมัครงานดีกว่า ยังไงซะ เราก็เอาตัวรอดได้แน่ เป็นถึงอันดับที่2ของหน่วย พี่ครับ สวัสดีครับ พอดีผมมาสมัครงานครับ
แล้วมีใบสมัครงานจากลุงบ้านั่นหรือเปล่าล่ะ
มีครับ น่าจะใช่อันนี้นะครับ
โอเค แกคงจะรู้อยู่นะว่าต้องทำอะไร เดี๋ยวผมมาคู่มือไว้ให้ โชคดีผมต้องไปแล้วล่ะ เดี๋ยวมันจะค่ำก่อน
ไอ้ตานี่ทำตัวแปลกๆแฮะ ไม่รู้จะรีบไปไหน ก่อนอื่นผมคงต้องเดินสำรวจรอบๆแถวนี้ก่อน เผื่อจะเจอเบาะแสหรือข้อมูลอะไรเข้า เฮ้ย ทำไมมีตู้อะไรอยู่ตรงนี้ด้วยวะ แต่ว่าเหลือเวลาตั้ง2ชั่วโมง มาอ่านกฎก่อนดีกว่า กฎและวิธีทำงาน ข้อที่ 1 เวลาลูกค้ามาเติมน้ำมัน ให้รออยู่ตรงเคาน์เตอร์ ลูกค้าจะนำเงินมาจ่ายที่เราเอง ข้อที่ 2 ให้รออยู่ตรงเคาน์เตอร์ตลอด ถ้ามีลูกค้า คุณคงไม่อยากจะเห็นพวกเขาโวยวาย ข้อที่ 3 จงยิ้มและห้ามพูดคุยกับลูกค้านอกเรื่อง ถ้าเขาถามเรื่องที่ไม่ใช่งาน ห้ามตอบเด็ดขาด ข้อที่ 4 จงรักษาแปลงผักแครอทหลังร้านไว้ให้ดี คุณคงไม่อยากจะเจออดีตหัวหน้างาน มาตามทวงแน่นอน เชื่อสิ ข้อที่ 5 ห้ามเติมน้ำมันให้ลูกค้าเด็ดขาด ชั่วโมงที่ 10 รีบกลับไปเฝ้าหน้าร้านดีกว่าเว้ย กดเกิดอะไรไร้สาระ เฮ้ย สมุดอะไรของใครมาวางไว้ตรงนี้วะเนี่ย ลองอ่านดูสักหน่อยดิ กฎลับ 5 ข้อ ข้อที่ 1 จงอย่ากลัวถ้าลูกค้ามาแบบผิดรูป เขาแค่มาเติมน้ำมัน ข้อที่ 2 ถ้าลูกค้าสวมเสื้อสีแดง จงเอาตัวรอด ห้ามให้เขาเห็นตัวเด็ดขาด จนกว่าเขาจะหายไปเอง ข้อที่ 3 แครอทหลังสวน โตครบทุกต้นเมื่อไหร่ มิติเวลาที่นี่จะถูกปลดออก แล้วจะสามารถหนีออกจากที่นี่ได้ ข้อที่ 4 เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพบยมทูต คุณไม่รอดแล้วล่ะ เสียใจด้วยที่ต้องบอกแบบนี้ ข้อที่ 5 ทางเรามีตู้บริการหลบภัยไว้ให้ แต่บางอันก็อันตราย จงแน่ใจว่าตู้มันปลอดภัย ถึงคุณจะรอด กดบ้ากดบออะไรวะเนี่ย ใครมาแกล้งหรือเปล่า มานั่งรับลมรอลูกค้าดีกว่าเว้ย จะว่าไปตรงนี้นี่มันตู้หลบภัยแฮะ ไฟข้างๆจะมีสีแดงนะ อันนี้ก็ด้วย แต่ว่าไฟจะเป็นสีเหลืองปกติ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกับอันเมื่อกี้เลยนะ แต่ว่าจะว่าไปมันตรงกับกฎลับข้อที่ 5 ยังไงไม่รู้แฮะ ชั่วโมงที่ 11 เมื่อยามค่ำคืนมาถึง เอาวิทยุสื่อสารกับองค์กรมาไว้ตรงนี้ดีกว่า เผื่อมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้ทัน โอเค เรามานั่งรอลูกค้ากันดีกว่า เฮ้ย ลูกค้าคนแรกมาแล้ว ขับรถอย่างหรูเลย ดูดิจะเติมกี่บาท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องทำอะไรวะ ต้องกดใบเสร็จมา500บาท นี่ครับ500บาทครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ500บาทนะครับ โอ้ยไม่พูดไม่จากับเราสักคำ มาแล้วก็ไป โอ้ย รถมาไงวะ เมื่อกี้ยังไม่เห็นรถอะไรจอดอยู่เลย มาอีกแล้วครับคนที่สองนะ โอ้โหพี่ขับรถเป็นไหมนะพี่เดี๋ยวผมขับให้นะพี่ เร็วเลยครับเร็วเลย รอลูกค้าเติมน้ำมันสักครู่อุ้ย มาไวไปไวกดใบเสร็จก่อนเลย500บาทเอ้ยอยากมาไงวะเนี่ย500บาทครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับยินดีที่ให้บริการครับ คุณอยู่ที่นี่คนเดียวถ้าโดนฆ่าตายจะมีใครรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันพูดอะไรของมันวะ ดีนะเราไม่พูดตอบโต้ไป ดีไม่ดีได้โดนไอ้หมอนี่ฆ่าเราแน่ๆ ผิดกฎข้อ3อีกออกไปสูดอากาศเย็นๆข้างนอกดีกว่า อันนี้มันคราบเลือดนี่หว่า ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่นะเว้ย เฮ้ยแต่ว่า กฎเขาบอกว่าห้ามทิ้งลูกค้านี่หว่า อุ้ยเดี๋ยวซวยกลับก่อนนะครับ ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วขอโทษครับ เกิดอะไรก็ให้มันเกิดตามเวรตามกรรมเด้อ แต่อย่ามาเกิดกับผมก็พอ นะครับ ลูกค้ามาอีกคนแล้วทำไมคนนี้ดูแปลกๆเหมือนไม่ใช่คนเลยวะ หรือเราคิดไปเองมั้ง ไปรอเคาน์เตอร์ดีกว่า เดี๋ยวซวยเอา เติมกี่บาทเนาะไหนดูซิ500อย่างรวยเลยคนนี้ เติม500บาทเลยนะครับ เข้าไปไหนแล้วล่ะ โอ้มาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดี
500บาทครับ ขอบคุณครับ โอ้ย อี ผีนี่หว่า ผมนึกขึ้นได้ว่ากฎข้อไหนสักข้อที่บอกว่าเราไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ถ้าต้นแครอทหลังร้านไม่โต ผมเลยไปเช็คดูว่าแครอทหลังร้านโตบ้างหรือยังผมเลยเข้าใจเลยว่าถ้าเราไม่อยากตายที่นี่เราต้องดูแลมันให้ดี ชั่วโมงที่14 เฮ้ยลูกค้ามาอีกคนแล้วว่ะ เดี๋ยว อันนี้นี่มันผีชุดแดงนี่หว่าไอ้เหี้ย อุ้ย นี่หลบเลย ไปเดี๋ยวเอ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้หลบไม่ได้สงสัยต้องเปลี่ยนที่ มาดิ สงสัยตรงนั้นเป็นสีแดงนะครับเทียนสีแดงน่าจะหลบไม่ได้ ตรงนี้เทียนสีปกติ มันไปหรือยังวะ เดี๋ยวเราลองออกไปดูนะครับ เราต้องรอให้มันหายไปเองนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า อุ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้ย มันยังไม่ไป สงสัยเราต้อง อยู่ที่นี่สักพัก ใครจะไปกล้าออกไปวะออกไปก็ตายสถานเดียวดิ เฮ้ย มันมาอีกแล้ว เฮ้ย พอผมแน่ใจว่ามันน่าจะออกไปแล้ว ผมเลยคิดว่าจะออกไปที่ร้านแล้วตามกำลังเสริมมาถล่มพวกมันให้ยับไปเลย เฮ้ยวิทยุสื่อสารไปไหนวะ นี่เราทำงานพลาดแล้วเหรอเนี่ย ต้องลองกลับไปดูแครอทหลังร้านสถานเดียวแล้วนะเนี่ย เฮ้ยแป๊บเดียวโตเร็วขนาดนี้เลยเหรอ หรือเราไปทำภารกิจอะไรไว้วะ หลังจากนั้นผมก็รีบกลับมาเฝ้าร้าน ตอนนี้เรารู้ทุกจุดอ่อนของงานนี้แล้วแค่นี้ก็ easy เหลือสิ่งเดียวที่เราต้องระวังจริงๆก็คือยมทูตนะครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่าจะมาในรูปแบบไหนและจะสามารถทำอะไรกับเราได้บ้าง ชั่วโมงที่ 18 ลูกค้ามาอีกแล้วโอ้ย ไหวปะนะพี่สภาพพี่แบบนั้นพี่ขับรถได้ด้วยเหรอ ดูสภาพเขาดิ ดูดิ โอ้ย พอเถอะครับพอเถอะ ทั้งหมด20 บาทครับ20 บาท ขอบคุณครับผม ยินดีนะครับยินดีที่เอ้ยเฮีย หายไปต่อหน้าอีกแล้ว อย่าบอกนะ ลูกค้ามาอีกแล้วเหรอ ยังไม่ทันได้พักหายใจเลยพี่ โอ้ย สภาพพี่ขับรถได้ด้วยเหรอครับ โอ้ my god คุณพี่เขาเติมเท่าไหร่วะ500 บาทโอเค500 บาทหายไปไหนแล้ววะเฮ้ย เฮ้ยพี่ คุยกันดีๆนะครับพี่มายืนตรงนี้ก่อนครับ ทั้งหมด500 บาทครับ ขอบคุณครับพี่ ยินดีที่ให้บริการครับ เดี๋ยวกูมีปืนนะเว้ย มึงมาดิ ไม่กลัวหรอกนะ เหี้ยแต่ปืนมันจะสู้ผีได้เหรอวะ ผมตัดสินใจไปเช็คแครอทที่หลังร้าน แต่ทว่าแครอทผมโดนชิงหายไปหมดเลย ผมเลยคิดว่าผมจบเห่แค่นี้แน่ แต่ว่าเมื่อผมกลับมาหน้าร้าน มีโน้ตจากผีตนหนึ่งได้เขียนฝากผมเอาไว้ ผมเลยตัดสินใจที่จะหยิบมันมาและเปิดอ่านดู ไอ้หนู แกไม่รอดแล้วล่ะ แต่ข้าจะบอกอะไรให้ ไอ้เจ้ายมทูตจะมาตรวจแดนปีศาจวันนี้ ถ้ามีสิ่งแปลกปลอม แกเตรียมโดนลบหายไปได้เลย แต่แกโชคดีนะ ที่ฉันไม่ชอบหน้าไอ้ยมทูตนั่นเท่าไหร่ ฉันเลยจะเอาความลับโลกปีศาจบอกให้แกฟัง แกจงไปหลบที่ตู้เซฟ แล้วหาทางทำอะไรสักอย่าง เพราะเคยมีคนหลบหนีจากไอ้เจ้ายมทูตนั่นได้สำเร็จไปแล้ว และหลังจากนั้นไม่นาน ไอ้เจ้ายมทูตก็มาตามทวงชีวิตผมถึงที่ ผมเลยรีบวิ่งหนีสุดชีวิต
แกคิดว่าจะหลบฉันได้จริงๆงั้นเหรอ
ผมเชื่อโน้ตนั่น แล้วหันหลังกลับไป มันมีประตูลับอีกหนึ่งบาน หลังจากวันนั้น ผมมาเช็คสถานที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าไม่พบเบาะแส หรืออะไรอีกเลย ถามชาวบ้านแถวนี้ ก็ไม่มีใครสูญหายไปอีกด้วย แล้วสิ่งที่ผมพบ และที่ผมเจอมันคืออะไร ทั้งผีตัวแดง และผีที่หน้าตาเหมือนผม และตัวโตมากๆ องค์กรก็ลงมติว่าผมทำภารกิจเสร็จสิ้น แต่สิ่งที่ผมเห็น ที่ผมคาใจ มันคืออะไรกันแน่